บางคนเนี่ยเอาหนังสือทวงถามเนี่ยนะคะมาเขียนในสี่สิบกค่ะพี่น้องตลกปะคะ <laughs> อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ฝึกอย่าว่าดาวบูลลี่เลยนะคะเราไม่ได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ModernLaw Channel ครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็จะมีประเด็นที่ดาวเคยทิ้งไว้ในเรื่องของการสอบทนายความนะคะ ดาวจะมาอธิบายเพื่อนๆฟังนะคะ ว่าระหว่างใบอนุญาตว่าความปีแล้วก็รุ่นเนี่ยมีความต่างกันยังไง แล้ววิธีการสอบเป็นยังไง แต่ก่อนที่ดาวจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เราต้องขอเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน ModernLaw Channel ด้วยนะคะสำหรับประเด็นที่ดาวจะพูดวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการสอบใบอนุญาตที่ดาวบอกเพื่อนๆว่าเป็นการสอบที่แบบยากมากเลยจะต้องใช้วินัยในการสอบเยอะมากเลย คราวนี้นะคะ ก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะสอบใบอนุญาตเราต้องรู้ก่อนว่าใบอนุญาตปีกับรุ่นมันต่างกันยังไงนะคะ ดาวเนี่ยนะคะเป็นทนายความที่สอบใบอนุญาตปีผ่านนะคะ นั่นก็คือมีการสอบทฤษฎีแล้วก็สอบปีนะคะ ดาวอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าเป็นการสอบใบอนุญาตว่าความที่เป็นรายปี จะเป็นลักษณะว่าผู้ที่มีการฝึกเนี่ยนะคะจะต้องเอาชื่อของตนเองเนี่ยนะคะ ไปสมัครนั่นก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเดินไปหาสำนักงานทนายความสำนักงานหนึ่งค่ะ ที่มีคุณสมบัติตามที่สภาต้องการยกตัวอย่างเช่น เป็นสำนักงานทนายความที่เปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปีอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เมื่อไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปฝึกงานที่นั่น เมื่อฝึกงานที่นั่นครบหนึ่งปี ต้องใช้คำว่าครบหนึ่งปีนะคะ คือเราจะนับระยะเวลาวันแรกที่ก้าวเข้าไปในการสมัครจนกระทั่งวันที่ครบหนึ่งปี เราถึงจะมีโอกาสในการที่จะสอบใบอนุญาตว่าความปีค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ข้อมูลว่าเราเนี่ยได้มีการหันร่างฟ้อง เขียนคำร้องคำขอคำแถลง เราเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติมีความประพฤติอะไรยังไงบ้างทนายความที่เป็นหัวหน้าสำนักงานเขาจะลงความเห็นค่ะเขาจะติ๊กติ๊กติ๊กให้เราเหมือนเป็นการเก็บคะแนนหนึ่งปีอะค่ะเมื่อได้ใบเก็บคะแนนนั้นมาปุ๊บเราถึงจะมีโอกาสส่งมาให้ที่สภาแล้วเราก็จะไปสมัครสอบตั๋วปีที่สภาตั๋วปีอีกแล้วใช้คำว่าตั๋วปีไม่ได้นะคะจริงๆใช้คำว่าใบอนุญาตปีนะคะแต่เราจะคุ้นคำว่าตั๋วปี คราวนี้พอไปปุ๊บเนี่ยก็จะถึงกำหนดสอบเราก็จะไปสอบสอบของลักษณะใบอนุญาตปีเนี่ยจะมีความต่างจากใบอนุญาตรุ่นเดี๋ยวดาวจะอธิบายใบอนุญาตรุ่นต่อไปนะคะใบอนุญาตปีก็คือเวลาที่เราสอบเนี่ยนะคะเราจะเจอฟอร์มจริงฟอร์มจริงก็คืออะไรฟอร์มศาลค่ะฟอร์มคำฟ้องคำร้องคำขอคำแถลงสี่สิบกอย่างเงี้ยนะคะเราจะเจอฟอร์มจริงบัญชีพยานใบแต่งทนายความแล้วเราจะต้องกรอกตามจริงคือพูดง่ายๆว่า
Okay.
ถ้าในทางที่เราเรียนมาในระหว่างที่เราฝึกหนึ่งปีเราเคยมีการกรอกอะไรยังไงเราจะชินกับการที่จะกรอกใบแต่งทนายความว่ามันจะต้องกรอกตรงไหนถึงตรงไหนนะคะถ้าเราเคยร่างฟ้องเราจะรู้ว่าเราต้องใช้ฟอร์มไหนตรงนี้แหละมันจะมีนักศึกษาบางประเภทที่ไม่มีเวลาในการไปนั่งฝึกหนึ่งปีก็จะเอาชื่อไปฝากไว้เมื่อเอาชื่อไปฝากไว้เนี่ยพอคุณมาเจอฟอร์มจริงแค่นั้นละค่ะคุณก็จะงงพอคุณงงปุ๊บเนี่ยยกตัวอย่างความงงนะคะบางคนเนี่ยเอาหนังสือทวงถามเนี่ยนะคะมาเขียนในสี่สิบกค่ะพี่น้องตลกปะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ฝึกอย่าว่าเราบูลลี่เลยนะคะเราไม่ได้บูลลี่แต่มันเป็นความจริงที่ว่าหลายๆคนจะชอบเข้าใจว่าพอเป็นศาลเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นศาลเราต้องดูไงเราต้องรู้ว่าถ้าเป็นโนติสหรือหนังสือบอกเลิกมันก็ต้องเป็น เอ สี่ ถูกไหมคะนั่นหมายถึงเราต้องเขียนใส่ เอ สี่ แต่ว่าหลายๆคนก็จะเอาไปเขียนใส่สี่สิบกนั่นเป็นตัวที่ทำให้รู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ฝึกมาแต่ว่าใบอนุญาตว่าความที่เป็นปีเนี่ยก็จะมีการสอบหนึ่งปีสอบครั้งหนึ่งเมื่อสอบผ่านเราก็จะได้สอบปากเปล่าต่อไปนะคะคือลักษณะของเขาก็คือได้เขียนในฟอร์มจริงนะคะแล้วก็มีข้อกานะคะแล้วก็มีการสอบปากเปล่าเมื่อผ่านการสอบครั้งแรกมานะคะอันนี้คือความเหนื่อยของใบอนุญาตว่าความที่เป็นปีนะคะตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนที่จะสอบปีได้เนี่ยเขาจะค่อนข้างต้องฝึกเมื่อเขาฝึกแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถสอบได้ส่วนมากใบอนุญาตว่าความที่เป็นปีเนี่ยจะมีคนสอบผ่านน้อยเพราะว่ามันเหมือนมันข้ามขั้นข้ามช็อตมาเลยแล้วส่วนมากนักศึกษาที่จบใหม่ๆก็บางคนเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปนั่งฝึกงานที่สำนักงานทนายความหรือบางคนไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะเป็นทนายความก็ไม่ได้ไปนั่งฝึกเหมือนกันเมื่อไม่ได้ไปนั่งฝึกมันก็จะทำให้อาจจะมีความงงว่าฟ้องเป็นหน้าตายังไงสี่สิบกอาจจะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในการสอบอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นก็เลยสอบไม่ค่อยได้กันคราวนี้ใบอนุญาตว่าความรุ่นจะเป็นลักษณะยังไงใบอนุญาตว่าความรุ่นก็จะเป็นลักษณะว่าเราไปสมัครเมื่อไปสมัครเนี่ยมันจะมีการสอบอยู่สามครั้งครั้งที่หนึ่งคือทฤษฎีครั้งที่สองคือปฏิบัติครั้งที่สามคือปากเปล่ามันจะเหมือนกับปีตรงที่ว่ามันจะมีปากเปล่าด้วยกันนะคะปากเปล่าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการถามจรรยาบรรณหรือวิธีการอะไรประมาณนี้นะคะคราวนี้เมื่อลักษณะของใบอนุญาตว่าความที่เป็นรุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นรุ่นรุ่นห้าสิบสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดอ่าถ้าเป็นปีจะเป็นหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองภาคทฤษฎีจะเป็นภาคที่เป็นกระดาษเขียนตอบเหมือนกับเนเลยค่ะจะไม่มีว่าฟอร์มอะไรยังไงคราวนี้มันก็เหมือนกับเราเขียนตอบข้อสอบในระดับปริญญาตรีเพียงแค่ว่าเราจะต้องเขียนฟ้องเขียนคำร้องคำขอคำแถลงเขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถามเขียนบัญชีพยานส่วนมากอาจารย์เขาก็จะมีข้อสอบมาให้หลักๆก็จะมีฟ้องแพ่งฟ้องอาญาคำร้องคำขอคำแถลงหนังสือบอกกล่าวหรือสัญญาอย่างนี้นะคะซึ่งจะมีข้อเขียนอยู่ทั้งหมดด้วยกันประมาณ หกเจ็ด ข้อนะคะ ดาวก็จำไม่ได้ว่ากี่ข้อเนาะแล้วก็จะมีข้อกาอยู่ ยี่สิบ คะแนน อ่านี่คือภาคทฤษฎี เมื่อผ่านภาคทฤษฎีมาก็ต้องมาลงทะเบียนฝึกงานให้ได้ หก เดือน เมื่อได้ หก เดือนแล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะสอบภาคปฏิบัติ คราวนี้สอบภาคปฏิบัติมันจะมูฟไปเหมือนกับของใบอนุญาตปีก็คือเราจะได้เจอฟอร์มศาลฉบับจริง ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นปีเนี่ยเจอฟอร์มศาลจริงเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี่ยจะเจอ paper ก่อน แล้วพอปฏิบัติถึงจะเจอฟอร์มศาลจริง พอเจอฟอร์มศาลจริงเราก็ต้องหยิบมาใช้ให้มันถูกว่าต้องใช้ฟอร์มฟ้องคำร้องคำขอคำแถลง ฟ้องอาญาท้ายฟ้องเป็นยังไง ฟ้องแพ่งท้ายฟ้องเป็นยังไง เราต้องเลือกเราต้องดู ถ้าเราฝึกมาส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเราจะชินกับการที่เห็นฟอร์มมันอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกจริงๆเนี่ยมันก็จะเกิดความงงว่าเอาฟ้องท้ายฟ้องอาญาไปใส่ท้ายฟ้องแพ่ง ท้ายฟ้องแพ่งมาใส่ท้ายฟ้องอาญา เอา notice หนังสือบอกกล่าวทวงถามไปใส่ สี่สิบกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นความงงของเรานิดนึง ถ้าเราจำไม่ผิดก็จะมีข้อกาด้วยในภาคปฏิบัตินะคะ เหมือนกันกับทฤษฎีเลย พอผ่านตรงนี้ไปปุ๊บ เราก็จะเหมือนกับใบอนุญาตปีก็คือมีการสอบปากเปล่าเรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของอะไรแนวทางการ สืบพยานถามค้านโน่นนี่ ถ้าเป็นเหมือนรุ่นของดาวเนี่ยอาจารย์เขาถามว่าการถามพยานในชั้นศาลมีกี่อย่างอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะถามเราประมาณเนี้ยซึ่งก็จะมีผู้อาวุโสทั้งหลายแหล่ของสภานะคะมาเป็นผู้ที่จะสอบปากเปล่าเรา คือเขาก็จะถามแบบคล้ายๆว่าเอ้ยคุณเนี่ยทำไมถึงยังมาเป็นทนายความอะไรอย่างเงี้ยถามทัศนคติเราแล้วก็จะมีคำถามที่เป็นการประเมิน ถ้าประเมินแล้วเราไม่ผ่าน เราจะได้เข้าห้องเย็นค่ะก็คือจะมีการซ่อมโดยการเรียกเราไปถามว่าทำไมคุณตอบแบบนั้นล่ะ คุณคิดยังไงคุณถึงตอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนมากแล้วในภาคปากเปล่าเนี่ยก็จะไม่มีใครตกนะคะ เมื่อผ่านการสอบมาจนถึงปากเปล่าเนี่ยเราถึงจะได้มาทำหนังสือรับรองจากสภาเนไปขึ้นทะเบียนเป็นทนายความโน่นนี่มีการเสียเงินใบอนุญาตว่าความ ที่เป็นสมุดเล่มเล็กๆนะคะ คล้ายๆกับสมุดพกอะค่ะก็จะมีว่าเป็นใบอนุญาตว่าความที่เป็นปีหรือว่าที่เป็นรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใช้บัตรใบอนุญาตทนายความเนี่ยนะคะ แบบสองปีหรือแบบตลอดชีพอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเสียเงินค่าบัตรให้กับสภาเพื่อจัดทำใบอนุญาตให้กับเรานะคะ ประมาณนี้ เราๆใช้เวลาในการสอบก็น่าจะถ้าแบบว่าไม่มีปัญหาเลยนะคะ คือผ่านทฤษฎีผ่านปฏิบัติผ่านปากเปล่าเลยเนี่ยก็ปีหนึ่งเต็มๆนะคะ ในการสอบใบอนุญาตทนายความ ซึ่งก็หลายๆคนก็ สอบครั้งทฤษฎีอ่ะไม่ผ่านอย่างเงี้ยก็พอสอบทฤษฎีไม่ผ่านก็จะรู้สึกท้อแท้นะคะ อันนี้ดาวฝากไว้สำหรับน้องๆที่สอบนะคะ ตัวดาวเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนเก่ง แล้วก็ใช้เวลาในการสอบถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งทฤษฎีก็ได้ สี่สิบ กว่าคะแนน ครั้งที่สองทฤษฎีก็ได้ สี่สิบ กว่าคะแนนนะ สี่สิบเก้าจุดห้า ด้วยซ้ำไปจะผ่านก็ไม่ผ่านนะคะ ในการสอบเนี่ยเราท้อแท้มาก เราต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเราท้อแท้ในการสอบมาก เพราะว่าในความรู้สึกอะไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ แต่ว่าพอไปถามหลายๆคนนะคะ ที่ดาวรู้จักที่สอบถึง สิบ ครั้งอะค่ะ ก็มีดังนั้นเนี่ยนะคะ ดาวก็ให้กำลังใจเพื่อนๆเลยว่าคนเราเนี่ยนะคะ เมื่อไม่หยุดฝันแล้วก็ไม่ท้อแล้วเราไม่เลือกที่จะหยุดเนี่ยยังไงเป้าหมายเราก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่มันจะถึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่นั่งฟังดาวนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าดาวจะมีมาพูดเรื่องอะไรต่อเนี่ย อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ